ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปหาเงินนะครับ ก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็เข้าแอปหาเงินกันเลยนะครับ แล้วก็สมัครให้เรียบร้อย คนที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็อย่าลืมใส่โค้ดของผมนะครับ จะได้รับ 8,000 เหรียญนะครับ วันนี้จะมาสอนหาเหรียญฟรีๆเลยวันละ 2 ล้านเหรียญนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับ เข้ามาที่ชวนเพื่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตามผมเลยนะครับ แล้วกดที่นี่นะครับ แล้วเราก็จะสามารถแชร์ไปได้หลายทางนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้ดูนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นให้แบบนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเหรียญมันจะขึ้นเองนะครับ ตอนนี้ผมเชิญเพื่อนไปแล้ว 175 คนนะครับ ก็ได้ประมาณ 3 ล้านเหรียญนะครับ ส่วนวิธีการถอนเงินนะครับ ก็กดมาที่ถอนเงินเลยนะครับ แล้วก็กากบาทออก จะมีโฆษณาเด้งมา รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอเด้งมาหน้านี้แล้วเราก็สามารถถอนได้หลายทางเลยนะครับ ธนาคารหรือ PayPal แล้วก็ค่าโทรศัพท์นะครับ เราก็จะสอนถอนเข้าธนาคารนะครับ ก็กดไปเลย แล้วก็รอ 5 วินะครับ แล้วก็กดเห็นด้วยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ จะให้ใส่แบบธนาคารอะไรเราก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็เลขบัญชีแล้วก็ผู้ใช้นะครับ แล้วเราก็กดส่งได้เลยนะครับ